จ่าเอพ่อ
ครับ
เป็นยังไงพ่อมื้อนี้ได้มาเบิ่งควายตัวละสองล้าน
มื้อนี้พอมีโอกาสได้มาเบิ่งควายตัวสองล้านพ่อกับประทับใจอยู่เออปกติพ่อกับบ่เคยได้เห็นพ่อเห็นแต่ควายพื้นบ้าน
ครับ
เล็กๆน้อยๆ
ครับ
วันนี้พอมาเห็นควายของพ่อเหมียนนี่พ่อภูมิใจ
ครับ
แต่ก่อนพ่อเคยตั้งแต่เอาซื้อของเราไปอ้างกินซื่อๆ
<laughs>
ครับเพราะว่าคนนิยมของพ่อเหมียน
พ่อตัวว่าลูกตัวไหน
พ่อกับว่าลูกของพ่อเหมียนนะพ่อตัวเอา
โอ้
แมน ครับครับ
พ่อควายตัวนี้มันตาแย้มแก้มจำป่ะเนี่ย
ครับอันนี้ตาแย้มแจ่มจ้ำคือพ่อเหมียนวาอยู่บ่ได้ตัวหัวบ่บ่บ่ได้ตัว
<laughs> ของเพื่อนนี่คือตาแก้มแก้มจำแต่พอคือตาแย้มแก้มจำ
แมน ครับบุคลิกก็ดีคือละวานล่ะสมกับตัวละสองล้านอยู่
ครับ ครับ
ครับ อืม ครับ ครับบัดนั้นจังไปตัว ปกติแล้วพี่น้องบ้านเฮาสิบ่ใครได้เลี้ยงดอกครับราคาสูงสูงเพราะว่าเงินเฮาบ่ถึงเดี๋ยวนี้คือข้าราชการเพิ่นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกคนนั่นล่ะมาชิงราษฎรเฮาไปเหมือนแล้วละเออ
<laughs>
คือเดี๋ยวนี้ที่ได้เลี้ยงราคาสองล้านเฮาบ่มีโอกาสดอก
ครับ
เออนอกจากว่าเฮาสิขยายพันธุ์เอาซั่นนี้
ครับ
เออเฮาซื้อตัวเล็กตัวน้อยจากเพิ่นไปเฮาก็เลี้ยงไว้ขยายพันธุ์ขึ้นไปพอตัวใดมันดีแม่ตัวใดมันดี เฮาเลี้ยงแม่มันไว้แล้วก็หาพ่อตัวดีมาใส่คือพ่อเหมียนเพิ่นวานล่ะ
ครับ
เออเดี๋ยวนี้พ่อก็พยายามอยู่พ่อก็มีแม่หนึ่งอยู่เลี้ยงไว้อยู่เงี้ยน
เอา เอาอ่อนพ่อตะกี้พ่อโตลูกตัวไหนตะกี้
ฮะ
พ่อตัวแล้วว่าในตัวผมเห็นว่าไหน
พ่อก็ได้ตัวว่านี่ลูกเพชรอุดรมาเก่งเก่งพ่อก็ว่าจังซี่ล่ะเออ
<laughs>
บัดนี้กันห้าคนว่าถามว่าใช้ใบมันนี่ล่ะพ่อเสียงพะนะใบมันบ่มีขันบ่ทันก็โทษถามพ่อเหมียนเอาก็เลยว่า แต่ว่าเบอร์พ่อก็เอากดให้เพิ่นก็โทรไปถามแต่ว่าพ่อเหมียนนั่นบ่แม่นพ่อเหมียนผู้นี้ ครับ
<laughs>
พ่อก็พ่อได้กินได้อยากเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมานี่ล่ะ
แม่นว่าพ่อ
แม่น
โอ้พ่อเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาตัวว่าควายคอกนี่
แม่น
คนซื้อตัวละสองล้าน
จังน้อยพ่อก็สิมาตัวของอาจารย์เพิ่นอยู่ดอก
ครับ
เออ
เพิ่นซื้อฟาร์มยังพ่อทรัพย์อำนวยธนาวุฒิฟาร์ม
เนอะ อำนวยธนาวุฒิฟาร์มครับป้ายเพิ่นก็ดีซื้อเพิ่นก็ม่วนครับ
เอา เนาะเอานะครับเอาพ่อวันนี้รู้สึกว่าไหนเขาได้มาหมู่นี่เขาเบิ่งแล้ว
มื้อนี้รู้สึกว่าได้มากับภูมิใจน้ำเพิ่นอยู่ได้มาส่งมอบควายตัวละสองล้านเนาะ
ครับ
เออ
ไป
เออ
พ่อพ่อเห็นตัวพ่อเมียนแล้วพ่อขออนุญาตรับไปนี่
ฮะ
เห็นตัวจริงๆพ่อถึงเมียนพ่อพ่อขออนุญาตรับไป
ครับ ครับคือผมขออนุญาตนะครับคุณพ่อเสมียนครับผมเห็นตัวจริงแล้วครับเออแต่กี้แต่ก่อนเนี่ยผมบ่เห็นแต่ว่าผมขอโทษขออภัยหลายๆผมเอาซื้อท่านไปอ้างหลายอยู่ครับ
พ่อไปสีถาดว่าหันมือวันมือก้อนพ่อเด็ดตัว
ครับไปที่ธาตุกลางครับก็บ่เคยเห็นพ่อเสมียนจักแกงคือมันสิลอยเบิ่งผมอยู่
เอาก็สร้างสีสันไปครับ
ครับอ่างอยู่อ่างกินเนาะ
คันคิดว่าลูกเมียมีความสุขก็อ้างกินไปตัว
ครับ ครับ
พ่อบอกว่าคาถาพ่อเส็งไว้กับพ่อ
เออ อืม
ตัวอยู่ตัวกิน
เออตัวอยู่ตัวกิน ไปทึกไปขาไปฆ่าไปตั๋วพอว่าตัวอยู่ตัวกินบ่บาปดอกเออเพื่อเอาตัวรอดเนาะตัวเพื่อเอาตัวรอด
พ่อเส็งตัวเท่าไหร่บาทแล้วพ่อ
ฮะ
พ่อเส็งตัวเท่าไหร่บาท
ตัวบ่หลายเด้ว่าแท้กับตัวได้ตัวละห้าร้อยตัวละพันนี่ล่ะ
โอ้
เอออันหมื่นสองหมื่นน่ะพอตั๋วซื่อๆดอก
ครับ
เอาประกันได้ด้วยพระเสียงโปรโมทด้วยนะ
อืม